สวัสดีครับ <coughs> มาพบเจอกันอีกคลิปนะครับ คลิปนี้มาดูว่าผมจะมีอะไรมาให้ดูนะครับ และมันเป็นกันยังไงนะ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมีของสองสามอย่างนะครับ มาให้ดูเพื่อเป็นการศึกษานะครับ สำหรับพี่ๆ FC ที่ต้องการศึกษาเกี่ยวกับเขี้ยวฟันสัตว์ของแต่ละชนิดนะครับ คลิปนี้ก็จะพามาดูกันนะครับ สำหรับคนที่ชอบรักและชอบพระเครื่อง เครื่องรางนะครับ ผมก็จะพามาดูนะ เนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็มีของมาให้ดูให้ชมกัน มาศึกษากันนะครับ สำหรับพี่ๆ FC ที่ต้องการศึกษาเครื่องรางนะครับ ว่าของแต่ละอย่างมันเป็นยังไง แต่ท่านที่รู้ก็โอเคนะครับ แต่สำหรับท่านที่ยังไม่รู้และยังแยกแยะไม่ออกและอยากจะศึกษาก็มาพูดมาคุยกันได้นะครับ คอมเมนต์มาได้นะ ก็วันนี้ผมจะพามาดูไอ้ของสามชนิดนะครับ วันนี้นะ ส่วนชิ้นนี้นะครับ ก็ผมเคยลงไปครั้งหนึ่งละนะครับ ได้ทำคลิปไปให้ดูละครั้งหนึ่งนะ อันนี้ก็จะเป็นเขี้ยวอูฐนะครับ นะ นี่จะเป็นเขี้ยวอูฐนะ ดูให้ดีๆ นะครับ ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ สำหรับชิ้นนี้ก็จะเป็นเขี้ยวอูฐนะ แต่มันแกะมาแล้วมันก็เลยจะดูยากกันหน่อยนะครับ แต่ก็ให้มองภาพว่าให้มันเต็มเขี้ยวก็แล้วกัน มองภาพว่าเต็มเขี้ยวที่ยังไม่ได้แกะก็แล้วกันนะ นี่ก็เลยมาให้ดูเพิ่มเติมนะครับ เขี้ยวอูฐก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าอันไหนมีรูก็ให้ดูอย่างนี้แหละ เนี่ยลักษณะของรูเขี้ยวอูฐนะครับ ส่วนชิ้นนี้ นะครับ นะ พี่ FC คิดว่า เป็นอะไรกัน นะพี่ๆคิดว่า FC เนี่ยพี่ๆ FC คิดว่าเป็น อะไร นะ มีเหมือนกันนะครับร่องเลือด แต่มันจะดูไม่เป็นธรรมชาตินะครับ จะมีทั้งสองฝั่ง ชิ้นนี้ นะครับ เป็นเรซินนะครับ ชิ้นนี้เป็นเรซิน นะ ดูกันให้ดีๆนะครับ ชิ้นนี้ก็จะเป็นเรซิน ที่เขาทำเป็นเขี้ยวเสือนะครับ ก็ พี่ๆ FC ก็ดูกันให้ดีๆนะครับราคาในตลาดก็ 300-400 300 ถึง 500อะไรประมาณนี้นะครับ แต่เขี้ยวนี้ มันทำขึ้นมานานแล้ว นะครับ ทำขึ้นมานานแล้ว หลายปีแล้ว มันจะมี งานฝีมือ นะครับจาก เวียดนามมาอีก มันจะ เนียนกว่านี้เยอะนะครับเนียนเหมือน เพราะว่าเขาทำขึ้นมาจาก กระดูกนะครับกระดูกอะไรผมก็ไม่รู้นะ แต่รู้ว่ามันเป็นกระดูก แล้วมันทำมา เหมือนมากๆนะครับ ผมก็เคยได้มาแล้วแหละแต่ตอนนั้น ผมไม่ได้ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับก็เลย ไม่มีนะแต่ตอนนี้อยู่กับผมมันไม่มีแล้วแหละไอ้ที่ว่าที่เขาทำขึ้นมาจากกระดูกอ่ะอันนั้นจะเหมือนนะครับเป็นงานเกรด A งานจากเวียดนามนะครับ สำหรับ พี่ๆ FC ที่ต้องการศึกษาเรื่อง เขี้ยวเสือนะครับ ลองศึกษากันดูก่อนนะครับ เพราะว่างานเกรด A เขานี่มันเหมือนจริงมากเลย นะครับ ก่อนจะสะสมก่อนจะ อะไรก็ ลอง ศึกษากันดูให้ดีก่อนนะครับระวังให้ดีงานเกรด A ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันเนียนมากมันจะไม่เป็นแบบนี้ นะครับ ชิ้นนี้นี่ยังดูง่ายมากเลยนะครับ เวลาเราจับดูมันก็จะเป็น หนืดๆนะครับมัน จะไม่เหมือนของแท้นะครับ ก็อันนี้ถือว่ายังดูง่ายนะครับ อันนี้จะเป็นเรซินนะ เป็นพลาสติกนะ แต่ที่เขาทำขึ้นมาใหม่นี่คือ เขาทำขึ้นมาจากกระดูกนะ แล้วทำพวกร่องเลือด พวกคมกระเบื้อง พวกอะไรนี่โอ้มันเนียนมากเลยนะครับ ถ้าใครดูไม่เป็นก็มีสิทธิ์โดนแล้วครับ เจ็บตัวแล้วครับ ถึงได้เอามาให้ FC ศึกษาดูก่อนนะครับ ลองศึกษากันดูนะครับ อันนี้เรซินงานเรซินตามตลาดมันก็จะมีหลายอย่างนะครับ มันจะมีแบบเนี้ยเป็นเต็มที่ยังไม่ได้แกะ แล้วก็มีชิ้นที่แกะเป็นเสือมาแล้วก็มีนะครับ แต่อันนี้คือผมหามาได้ก็เป็นแบบนี้นะครับ แต่จะให้ดูแต่มันก็ดูง่ายนะ ระหว่างแยกของแท้กับของเก๊เนี่ยมันก็ดูง่ายอยู่สำหรับพี่ๆท่านที่ดูเป็นดูขาดนะครับ ก็จะแค่มองดูก็น่าจะรู้เลยแหละนะสำหรับคนที่ชำนาญนะครับ แต่ถ้าเป็นคนที่กำลังหัดเล่นก็อาจจะมีโดนนะครับ อาจจะมีโดน ผมถึงได้เอามาทำคลิปให้ดูให้ศึกษากันนะจะเป็นลักษณะนี้นะครับเปรียบเทียบกันดูนะสองชิ้นนี้ก็จะเป็นเรซินชิ้นนี้ก็จะเป็นเรซินส่วนชิ้นนี้ก็จะเป็นเขี้ยวอูฐนะครับ ส่วนอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมจะเอามาให้ดูวันนี้นะครับเนี่ยเลยพี่พอจะรู้ไหมครับ ดูออกไหมอันนี้มันคืออะไรนะเนี่ยมันคืออะไรสำหรับพี่ FC ท่านไหนที่ว่าดูเป็นนะก็จะรู้นะครับสำหรับท่านไหนที่กำลังศึกษายังดูยังแยกแยะไม่ออกนะครับ ก็จะไม่รู้นะนี่แหละชิ้นนี้แหละ อันนี้คือเป็นฟันหมูนะครับเนี่ยสี่ชิ้นนี้เนี่ยจะเป็นฟันหมูนะที่เห็นกันนะไม่ว่าจะเป็น ตามตลาดมั่ง ตามอะไรอะ โซเชียล ครับ เฟซบุ๊กหรืออะไร นะครับที่เขา ก็เห็นนะเมื่อวานนี้ผมก็ยังเห็นอยู่นะครับ เขาจะเอาไปเหลาเหมือนตัวนี้ครับส่วนตัวนี้ ผมเหลามาแล้ว เนี่ย ปกติเนี่ย มันก็จะออกดำๆอย่างนี้อย่างปลายเขี้ยวอย่างเงี้ยเนี่ยมันจะออกเป็นลักษณะนี้นะครับ ลองสังเกตดูได้เลยครับถ้าไปเจอแบบนี้ ให้พึงคิดไว้เลย นะว่าเป็น ฟันหน้าหมูนะครับ เป็นฟันหน้าหมู อันนี้คือยังไม่ได้เหลานะส่วนนี้มันจะแข็งมากอะพี่ นะ แถวนี้มันจะแข็งมากเลย ต้องเจียออกให้มันดีๆนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ส่วนชิ้นนี้เนี่ย ผมก็ลองไปเจียมาดู นะครับ จะให้มา แยกแยะถึงความแตกต่าง นะครับ ที่ผมเห็นเมื่อวานนะครับ อยู่ในเฟซนี่แหละ นะ เขาจะเจียเล็กกว่านี้นะครับเจียเล็กกว่านี้ยาวกว่านี้ แล้วเขาบอกว่าเป็นงาช้างน้ำนะครับ แต่ผมถามว่า FC ทุกท่านเนี่ย มีใครเคยเห็น ช้างน้ำกันแล้วมั่ง นะ มีใครเคยเห็นช้างน้ำกันแล้วมั่งส่วนตัวผมเนี่ย ศึกษาเรื่องนี้มานานนะครับไม่มีช้างน้ำนะครับ ช้างน้ำจะไม่มี แต่เขาจะเหลาเจียเหลาให้มัน เรียวสวยนะครับเขี้ยวตันๆอย่างเนี้ย เจียให้เรียวสวยแล้วไปบอกว่าเป็นงาช้างน้ำ นะ หรือบางคน เขาก็จะบอกว่า เป็นเขี้ยวเสือนะครับ ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ นี่ ผมก็มีมาให้ดู นะ ลอง ศึกษากันดูนะครับลองศึกษาดู ศึกษาแยกแยะดูว่า เขี้ยวสัตว์แต่ละชนิดเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ สำหรับ คอเครื่องรางนะครับ คือเนี่ยผมพยายามเสาะหามาให้ดู นะ กลัวโดนหลอกกันนะครับ เนี่ย โดนหลอกมาแล้วเสียเงินฟรีไม่ว่านะ เจ็บใจอีกต่างหากนี่สิ โอ้โห ก่อนจะหาสะสม ก็ควรศึกษาดูให้ดีนะครับ ยุคนี้เศรษฐกิจมันก็แย่นะ ไปเจอของเก๊ซะงั้นเนี่ย สำหรับท่านที่อยากจะศึกษานะครับ นี่ ลองกันดูนะครับ ลองเปรียบเทียบดูนะ สำหรับ FC ท่านไหนที่ชอบนะครับ หรือว่าอยากจะศึกษาไปด้วยกันนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ และก็จะได้เป็นขวัญกำลังใจนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมได้หาของใหม่ๆ นะครับ มาให้พี่ๆ FC ได้ศึกษาอีกครั้งนะครับ ผมมีอะไรเดี๋ยวผมจะพยายามหามาให้ดูนะครับ เรามาร่วมศึกษาไปด้วยกันนะครับ สำหรับ FC ที่ชอบนะ ลองพิจารณาดูนะครับ พิจารณาแยกแยะดูว่า สัตว์แต่ละชนิดมันเป็นยังไงนะครับ สัตว์กินเนื้อ ฟันลักษณะไหน กินหญ้าฟันลักษณะไหนนะครับ เราต้องมาแยกประเภทให้ได้ ก่อนที่จะไปเช่าบูชานะครับ กลัวพี่ๆ จะโดนหลอกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ผมจะได้ทำคลิปต่อไปนะครับ จะได้พยายามหาของมาให้พี่ๆ FC ได้ศึกษากันนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม